ในเวลานี้นะคะ ถ้าเขาสื่อสารมาที่คุณได้ เขาอยากจะบอกอะไร มาเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เลิกกันไป หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีปัญหากันแล้วก็เว้นระยะห่างกันไป มาดูสิว่าถ้าเขาสื่อสารได้ อยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณนะคะ ตั้งจิตนิ่งๆนะคะ มองไปที่ไพ่ นึกถึงเขา และขอให้ไพ่ชุดนี้ช่วยตอบที เจ็ดดาบ อืม ใครคนหนึ่งที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความฉลาด มีไหวพริบดีนะคะ มีความเจ้าเล่ห์ มีเล่ห์เหลี่ยมนะ แล้วก็เป็นคนที่ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขาทำให้คุณไประแวงสงสัยอะไรบางอย่าง มีความลับ มีอะไรปกปิด และความลับอาจจะเปิดเผยก็เลยทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์กัน หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบมามาหายหายก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของเขาจะเป็นคนที่มีความแบบเหมือนเจ้าเล่ห์นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่แบบออกแนวแบบว่าเหมือนเจ้าชู้ซ่อนเร้นปิดบังอะ มีกิ๊กอะไรประมาณนั้น สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาอะเข้ามาส่องคุณนะคะ และการที่เขามาส่องคุณเนี่ยบอกเลยว่าคุณอะดูมีเสน่ห์ที่ดึงดูดเขามากๆ มันทำให้เขาอยากที่จะทักเข้ามาหาคุณ ตอนนี้เขาส่องคุณแบบเงียบๆ เอ่อ ไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กดอะไรเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเขาก็กดมานะ เขาก็อาจจะกดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ทักไงนะคะ การกดของเขาอ่ะ มันเป็นการกดแบบเหมือนเขาเรียกว่าโยนหินถามทางนะคะ เหมือนเป็นทริกกี้ของเขาอ่ะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าหมอคอนบล็อกไปแล้วนะ ส่องได้ยังไง ไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่ที่แบบเหมือนแอบปกปิดซ่อนเร้น ก็อาจจะส่องมาด้วย account อื่น account หลุมของเขาหรือ account เพื่อนของเขา เป็นลักษณะของการแอบสืบแอบส่องมากกว่า เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะที่แบบเหมือนขโมยอ่ะ เออ แอบทำอะไรประมาณนั้น โอเค ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ พลังงานของไพ่ขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากนะคะ และบอกเลยว่าไพ่ใบนี้จริงๆหมอเซ็นเซอร์ไว้นะ เป็นไพ่ที่แบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้าคุณ แล้วเป็นไพ่ที่โชว์ โชว์ body โชว์สัดส่วน เอาเป็นว่าตอนนี้เขาแอบจินตนาการถึงสัดส่วนของคุณ ถ้าที่ผ่านมาเคย สิบแปด บวก บอกเลย รูปร่างหน้าตาทรวดทรงองค์เอวของคุณ เวลาไม่ใส่เสื้อผ้า ยังอยู่ในจินตนาการของเขา แต่ถ้าคุณบอกว่ายังค่ะ ยังไม่เคย สิบแปด บวก ก็ไพ่ใบนี้มันจะเป็นในเรื่องของ body อะ รูปร่างอะ เขาจินตนาการไปอะ เออ เขารู้สึกว่าคุณดูแซ่บอะนะ คุณดูแซ่บ อยากจะกลับมา สิบแปด บวกนะ อือหือ โอ้ย สองดาบ ขอขยายสองดาบสิ สองดาบแล้วก็แปดเหรียญ อืม ใบต่อมาเป็นไพ่แปดดาบ เกรงว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาน่าจะมีบุคคลอื่นน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มี เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนแอบแซบ นะคะ แอบกิน แอบชอบ แบบปกปิดแบบไม่เปิดเผย มีตัวเลือกมีทางเลือกที่ต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจ และก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้อยากกลับมาแซบกับคุณนะ ถ้าเคยแซบแล้วบอกเลย ยังไม่ลืมแค่หลับตานึกก็เห็นรูปร่างของคุณนะคะ ยังจินตนาการได้ แต่ถ้ายังไม่เคย คุณก็ยังดึงดูดเขาอยู่ในเรื่องนี้ แต่มันเหมือนกับว่าถ้าได้กลับมาเขาก็ยัง ยังให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้อะนะคะ สองดาบ แปดดาบ เจ็ด เจ็ดดาบ มีอุปสรรค แล้วอุปสรรคค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่มีคนของตัวเองอยู่นะ อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรล่ะ แค่อยากมาแอบแซบเนี่ยนะ แต่ให้สถานะไม่ได้เนี่ยนะ โอ้โห เขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ เขา เขาเชื่อว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยที่เขาทำอ่ะ คุณก็เจ็บปวด เจ็บปวดมากนะคะ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่สิบดาบ เจ็ดดาบ สองดาบ แปดดาบ ดาบเยอะเหลือเกิน เขารู้สึกผิดเหมือนกัน และเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณก็เจ็บปวด ถึงแม้ว่าภายนอกคุณอาจจะนิ่ง คุณอาจจะดูเข้มแข็ง แต่มันเหมือนกับว่าเขารับรู้ได้ว่าจริงๆคุณเจ็บปวด น่าจะมีการหักหลังกันแทงข้างหลังกันนะคะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งปกปิดซ่อนเร้น แล้วพอความลับอะไรมันเปิดเผยออกมา ก็มีคนที่เจ็บปวด มีคนที่เสียใจ เขาขอโทษในสิ่งที่เขาทำลงไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ เขาก็ยังรักคุณ ลึกๆเขาก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจนะ อืม ยังไม่ได้ลืมคุณนะ แต่ไพ่ใบนี้บอกเลยราชาถ้วยอะ ออกแนวแบบว่าเหมือน ไม่ ไม่กล้า ไม่กล้าแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบจู่โจมเข้ามา อย่างเช่น อยากจะติดต่อมาคุยก็ไม่กล้าติดต่อ หรือถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเขาก็ไม่กล้าแหกข้อออกมานะคะ ออกแนวแบบว่าเหมือนเป็นราชาที่ไม่ค่อยมี power ไม่ค่อยมีอำนาจน่ะ เออ ยังรักอ่ะ ยังคิดถึง แล้วก็รู้สึกผิดอยากขอโทษ Justice อืม มันมีในเรื่องของความถูกผิด ความถูกต้อง นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของทางเลือกขึ้นมาจริงๆ เชื่อว่าเขาทำผิดต่อคุณนะเนี่ย คนคนนี้ทำผิดอะ โอ้ อยากจะได้รับโอกาสนะคะ อยากจะได้รับโอกาสจากคุณ เห็นชัดเลยนะ เทียนที่มันดับไปแล้วอ่ะ อยากจะกลับมาจุดเทียนกับคุณ เชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณกับเขามีปัญหากันหลายครั้ง รักๆเลิกๆไปไปกลับๆ เห็นไหมคะ เทียนดับหนึ่งดับสองดับสาม แล้วยังจะมาสี่ แล้วยังจะมาห้า เอาเป็นว่าสิ่งที่ณชาเห็นนะ เนี่ยเลิกกันไปหนึ่ง เลิกกันไปสอง เลิกกันไปสาม จะกลับมาอีกละ แล้วถ้าครั้งนี้จบกันอีก ครั้งต่อไปมาอีก เขามีสต็อกเทียนอ่ะ เขาอยากกลับมาเปิดหนังสือเล่มเดิม อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาอธิบาย อ่ะทีนี้สิ่งที่ณชาอยากจะรู้มากๆ และเชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ถ้ามันมีประเด็นรักซ้อนอ่ะ แล้วเธอจะกลับมายังไง เธอจะ เธอจะแค่มาขอโทษเนี่ยนะ แล้วก็มาแซบ มาแซบกับฉันเนี่ยนะ ฉันได้อะไรจากสิ่งนี้ ขอดูซิ อ่ะ จะกลับมาขอโทษ แล้วไม่ให้สถานะกันหรอ ขอดูซิว่าจะให้สถานะไหมล่ะ โอ้ เธอ ฉันเห็นไพ่นี้แบบ อืม อยากให้ แต่มันให้ไม่ได้ โอ้ ไพ่ราชินีพระจันทร์น่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนอยู่ในเงาอ่ะ เปิดเผยไม่ได้อ่ะ ไพ่ห้าเหรียญน่ะ อยากให้ อยากให้ใจจะขาด แต่เขาไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆ สามดาบนะ ปักลงกลางใจนะคะ มีควีน มีตัวจริง มีควีน มีตัวจริงนะคะ เออ แล้วก็ให้ ให้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เออ นะคะ แต่อยากให้อ่ะ แต่มันให้ไม่ได้ เหมือนเขาอยู่กับคนคนนั้นของเขา เขาไม่ได้มีความสุขอ่ะ ความสุขมันอยู่ที่คุณน่ะ อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วทำไมถึงให้ไม่ได้อ่ะ เพราะอะไร สองไม้เท้า อุ๊ย ชอบจับปลาสองมือด้วยแหละ อัศวินดาบ แล้วก็ The Hermit อืม มันมีทั้งเรื่องที่ว่า ถ้าเขาอ่ะมาให้สถานะกับคุณ เขาน่าจะมีประเด็นกับทางนู้นพอสมควรนะคะ น่าจะถูกเอาเรื่องอ่ะ น่าจะมีเรื่องอ่ะนะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของหน้าที่การงาน คือขยับตัวทำอะไรไม่ได้อ่ะ อ่ะ แล้วเราควรจะให้โอกาสเขาไหมในเมื่อมัน มันต้องคลุมเครือ ก็ให้อีกก็เจ็บอีกอะค่ะ ให้อีกก็ต้อง ต้องอดทนนะคะ เป็น เป็นแบบว่า เป็นเบอร์รองอะค่ะนะคะ เป็นคนที่ต้องอยู่ในจุดที่ต้องยอมอะเป็นเบอร์รองอะแต่ว่าคุณอะเป็นดวงที่เป็นเบอร์รองไม่ได้ไง ดวงของคุณมันต้องเป็นตัวจริงเท่านั้น ถ้าคุณเลือกที่จะกลับไป หมอใช้คำว่าคุณต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้ เพราะตัวดวงของคุณมันต้องเป็นตัวจริง แต่ถ้าคุณให้โอกาสเขา คุณต้องยอมรับสภาพ ถามว่าคุณจะทนไหวไหม Natcha เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะคุณไปเจอคนที่ใช่ของคุณจริงๆอ่ะ คุณก็ทนไม่ไหวหรอก และเดี๋ยวคุณก็จะไปจากเขาเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ คอมเมนต์รับคำทำนายด้วยค่ะ